ฮัลโหลครับ
จ้า
โอเค phone in นะครับโอเคพร้อมแล้ว โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับใครบ้างเอ่ยตอนนี้เดี๋ยวรายงานตัวนิดนึง
ครับบูนครับ
คริสครับ
ดิวครับ
โอเคทักทายสามหนุ่มจากเวทีเดอะสตาร์9พี่หนึ่งนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวให้สามคนทักทายแนะนำตัวกับชาวหาดใหญ่และก็ชาว U Radio กันนิดนึง
ครับสวัสดีชาวหาดใหญ่นะครับบูนครับผมบูนเดอะสตาร์9ครับ
ครับ
โอเค
ครับสวัสดีชาวหาดใหญ่และชาว U Radio ทุกคนครับผมคริสเดอะสตาร์9ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีชาวหาดใหญ่ แล้วก็FM
ยูเรดิโอ
U Radio นะครับผม
โอเค
ครับผม
ใครเอ่ย
ดิว
ดิวครับดิวครับ
ดิว <laughs> วันนี้
เสียงเบานิดนึงขอโทษนะ
เสียงเบานิดนึงนะ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินปะ ได้ยินเพิ่มขึ้นไหมครับ
ครับได้ยินแล้วครับ
ครับ
ครับผมได้ยินนะครับ
โอเคชัดเจนนะ ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ครับชัดเจนแล้วครับ
ชัดเจนครับผม
ชัดเจนครับชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าต้อนรับทั้งสามหนุ่มนะครับสู่หาดใหญ่นะครับในชั่วโมงของรอบกลางคืนวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับในส่วนของถามความรู้สึกของแต่ละคนก่อนเลยแล้วกันว่าตั้งแต่จบการประกวดเวทีเดอะสตาร์9มาแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงบ้างได้อะไรจากเวทีเดอะสตาร์9เล่าสู่กันฟังหน่อยสิครับ
โอ้ผมคริสนะครับก็ได้เยอะแยะเลยครับ
ครับ เยอะแยะเลยอะไรบ้าง
ต้องเพิ่มความรับผิดชอบ
อืม
ต้องรู้จักคือได้เรียนรู้การเข้ากับกลุ่มคนส่วนรวม
เออ
ได้ฝึกการร้องเพลงได้ฝึกการพูดได้ฝึกท่าทางอะไรต่างๆโอ้เยอะเลยครับ
ครับ โอ้โห
คุณมีอะไรเสริมไหม
ครับก็รู้สึกว่าทุกคนโตขึ้นครับ
อืม โตขึ้น
ครับตื่นเช้าขึ้นด้วยครับ
ใช่
<laughs> แล้วก็ทุกคนก็
<laughs>
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกของตัวเองกันแล้วครับ
อ่าฮะแล้ว
ใจมากแล้วก็ตั้งใจทำผลงานกันออกมาเลยครับ
เออนะ
ดิวมีอะไรไหม
ครับ ก็รู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่แบบว่าให้ดีที่สุด เพราะว่าเรามาถึงตรงเนี้ยมันค่อนข้างยากครับ
อืม
ก็เหมือนเราต้องเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่าเดิมครับ
อ่า
ว่า ทุกวันเนี้ยมันก็มีกิจกรรมที่ต้องแบบว่าไปขอบคุณลูกค้าไปนู่นไปนี่เจอผู้คนมากมายก็ต้องแบบว่าวางตัว
อืม อืม
ให้ดีขึ้นครับ
คือทุกคนเนี่ยต้องแบบว่าเจอภาระที่แบบว่ามีหนักขึ้น
ใช่ ครับผม
ยากขึ้นนะครับพูดถึงการประกวดที่ผ่านมาหน่อยแล้วกันนะฮะถามแต่ละคนเลยนะครับในเรื่องราวของการประกวดนะประทับใจจุดไหนมากที่สุดจากที่เราผ่านการประกวดมา
พูดแล้วกัน
ก็ผมบูนครับก็ประทับใจ
อืม
เพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจเราตลอดไม่ว่าเราจะไปไหนก็มีคนมาให้กำลังใจมีส่งเสียงกรี๊ด
อืม อืม อืม
เอาขนมมาฝากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าทุกคน เป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากเลยครับ
ระวังจะอ้วนขึ้นนะครับบูน
อ้วนขึ้นแล้วครับไม่ต้องระวังนะฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะรับมาเยอะๆนี่แบ่งดีเจบ้างก็ได้เออ
อ๋อได้เลยครับก็เนี่ยเดี๋ยวประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวจะมีผมจะได้ไปหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่แน่นอนที่นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งอะที่อาจจะได้มาใช่ปะ
ได้ไปที่นี่แหละครับ
ได้ไปที่ U Radio ใช่ปะ โอเคอ่ะแล้วคนอื่นล่ะครับความประทับใจเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ
ผมคริสนะครับก็ ประทับใจช่วงเวลาที่ในบ้านกับเพื่อนอีก7 คนครับ
โอ้
มันมีความทรงจำดีๆหลายอย่างครับเขาก็คอยสอนตลอดว่าทำอย่างนี้ไม่ดีเคยทำอย่างนี้พูดอย่างนี้อะไรเขาก็จะคอยสอนตลอดเวลาครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ประทับใจพวกพี่ๆเขาทั้งทุกคนครับ
ครับอ่ะอีกคนหนึ่ง
ครับส่วนผมครับดิวครับผมก็ประทับใจ ที่สุดก็คือผมได้เข้ามา1 ใน 8 คนครับ
หนึ่งในแปดคน
มันเป็นภาพที่ผมประทับใจที่สุดเลยและดีใจมากที่แบบว่ามันเหมือนฝันนะครับ
อ๋อ
ประกาศชื่อเราปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า โอ้โห เหมือนขาสั่นเหมือนแบบว่าโลกหยุดไปหมดเลยครับ
ทำอะไรไม่ถูกเลยใช่ไหมครับดิวครับ
ก็ดีใจมากครับ
ก็ดีใจมากนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอคุยกับทีละคนเลยแล้วกันนะ
ครับ
คุยกับดิวต่อเนื่องเลยครับ เกี่ยวกับดิวเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่มี2ซิงเกิลแล้วใช่ไหมดิว
ใช่ครับผม
สองซิงเกิลซิงเกิลแรก
ซิงเกิลที่ 2ก็คือเพลงหน้าที่หรือหัวใจครับเป็นเพลงประกอบละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงช่อง5ครับผม
หน้าที่หรือหัวใจ ใช่ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโดยลักษณะแล้วดิวเองเป็นคนที่แบบว่าให้ชอบแนวดนตรีป๊อปร็อกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราเองป่ะ
ก็เข้าครับเพราะว่าเพลง
อืม
ผมชอบเพลงผมฟังไกด์จากที่พี่เขาเอามาให้ผมร้องเพลงเนี้ยผมก็ชอบเลยพี่
อืม ความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างที่เฮ้ยได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะเพลงแรกเลยเพลงแรกเลย
ไอก็แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าพี่เขาจะ ให้เรา ร้องเพลงนี้
เออ
คือ มันค่อนข้างจะแบบว่าไกลเกินฝันครับ
อื
เพ
ม
ราะผมเพิ่งออกซิงเกิลแรกอยู่แล้วจู่ๆมาทำซิงเกิลที่2เนี้ยมัน
ใช่
เร็วมากครับพี่
<laughs> คือต้องบอกว่าเป็นคนเดียวที่ว่าเป็นเร็วมากๆเลยได้มาแบบว่าเฮ้ยเพลงแรกมาปั๊บโปรโมทไปไม่นานนี่เอง แล้วก็ดัง
ครับดีใจมากแล้ว
ดังไปไม่นานนี่เองมีเพลงที่สองอีกแล้วอ่ะ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่เห็นโอกาสและให้โอกาสผมครับ
เออนะครับถามความรู้สึกดิวได้สองเพลงซิงเกิลสองซิงเกิลต่อเนื่องครับความยากง่ายของสองเพลงนี้มีความแตกต่างกันเยอะไหม
เอาซิงเกิลแรกก่อนนะครับเพลงหนึ่งเหตุผลก็ไม่ยากครับเพราะว่าเพลงนี้มันต้อง
ได้ครับ อืม
คือ ด้วย mood ของเพลงอ่ะมันจะเป็นประมาณแบบผู้ชายคนหนึ่งที่แอบรักผู้หญิงที่สูงส่งกว่าครับ
เออ
ก็แบบรักเขาฝ่ายเดียวรักแบบว่ารักแบบเหนือเหตุผลนะครับ
ใช่
ก็คือ มัน ผมก็เคยมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ตอนแบบในช่วงแบบ
คือ
ตอนม.ปลายอย่างเงี้ยก็แบบเคย
อ๋อ
ชอบผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เคย
เออ แบบว่าได้เอาชีวิตจริงเรามาแบบว่าออกมาแสดงเป็นเพลงเพลงหนึ่งเลยนะ
ครับ
ใช่นะครับ
ตีความหมายในแบบว่าอาจจะแบบแม่รักแม่มากหรือว่ารักแฟนคลับก็ได้ครับ
เออได้หลายๆอย่างใช่ไหมครับ
หลายแบบเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ตามมาด้วยซิงเกิลที่สองครับดิวครับ
ที่สองก็เป็นเพลงผมว่าเพลงนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าเราต้องตีความหมายเป็นพระเอกก็คือพี่สน
อ่า
เรื่องครับ
ใช่ครับ
ก็คือ ที่อะไรนะครับ
ฮะ
ก็คือเราต้องตีความหมายเป็นพระเอกครับ
พระเอกคือต้องตัวเราอะแทนเป็นตัวของพระเอกในบทละคร
ใช่ มันไม่ได้ตีเป็นตัวเรา มันต้องตีเป็นตัว พระเอกในละครเรื่องนี้
พระเอกในบทละครนะฮะก็เลยยากยิ่งขึ้น
ก็คือ เราก็อยากรู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาจะรักเราจริงหรือเปล่ารักเราด้วยที่หน้าที่ที่เราทำให้เขาทำดีให้เขา
อืม อืม
ว่ารักเราด้วยที่แบบว่าหัวใจจริงๆรักแบบ จริงใจจริงๆอะครับ
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเป็นสองเพลงที่เข้ากับตัวเรามากมากน้อยแค่ไหนครับดิว
ครับก็เข้าครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงร็อก
เป็นเพลงร็อกแล้วก็ตัวเองเนี่ยได้ข่าวมาว่าในโจทย์ของเรียกว่าทั้ง week ทุก week เดอะสตาร์เนี่ยชอบมากที่สุดคือโจทย์ของเพลงร็อกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับเป็นโจทย์ประทับใจแล้วถามความรู้สึกนิดนึงนะครับหลังจากที่มี
ครับผม
feedback จากคนรอบข้าง feedback จากแฟนคลับมาเนี่ยความรู้สึกที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันดีใจมันประทับใจยังบอกไม่ถูกหรือเปล่าว่ายังไง
ก็ดีใจครับตอนที่แบบว่าไปร้องเพลง
อ่า
ไป ออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีแฟนคลับ ร้องกันได้ก็ดีใจแล้วครับช่วยกันร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ช่วยกันร้องแล้วก็ร้องได้ด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับอันนี้ขอบคุณดิวก่อนในช่วงแรกเกี่ยวกับในส่วนของเพลงที่ออกมาคนต่อไปเอาเป็นซิงเกิลต่อไปใครดีบูนดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับบูนได้ข่าวมาว่าต้องบอกว่าโอ้โห แต่ละปีเนี่ยมีการแบบว่าตั้งใจเข้ามาประกวดเดอะสตาร์เข้ามากี่ครั้งยังไงเล่าสู่กันฟังหน่อยสิครับ
ครับผมครั้งแรกเลยฮะก็มาลองครับมาปี7ฮะ
ปี7
แล้วก็บังเอิญได้เข้าไป24คนครับ
24คน
มันก็แอบงงๆเบาๆครับแต่ว่าก็
เฮ้ยเข้าไปได้ยังไง24คนแล้ว
ครับคือมาครั้งแรกฮะ
ครั้งแรกแล้วก็ 24คน
แล้วก็ตกรอบครับ <laughs> ครับไม่เป็นไรก็
ตกรอบไม่เป็นไร มาปีนี้ เอาใหม่
8ครับ
ปีใหม่เอาใหม่
ใช่ครับมาลองใหม่แล้วก็ทีนี้ก็เริ่มจริงจังขึ้นครับเพราะว่าเรารู้สึกสนุกรู้สึกว่าชอบครับเริ่ม
อ่า ครับ
love เริ่มแบบมันอะไรเงี้ยฮะก็เลย
อ่า
มาลองใหม่ครับแล้วก็ผิดหวังไปครับทีนี้ก็เริ่มแอบท้อครับแต่ว่า
ผิดหวังไป ท้อเลยเหรอ
ก็เพราะว่าผมคิดว่าการที่ได้เข้ามาตรงเนี้ยคือแบบ
อืม
ถ้าได้เข้ามาหลายๆครั้งแล้วคิดว่าการที่ตกรอบไปอีกโอกาสที่จะกลับมาแล้วได้8คนเนี่ยยากมากครับ
คือคล้ายๆว่าเราเคยมาแล้วแต่เรายังไปไม่ถึงดาว
ใช่ ใช่ครับก็เลย
เกิดอาการท้อ
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะกลับมาดีไหมอะไรเงี้ยฮะแล้วว่าระหว่างทางคือเราก็ฝึกซ้อมร้องเพลงฝึกเต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถึงเวลาก็มาใหม่
เออ อ่าฮะ ครับ มาใหม่
ก็คิดแต่ว่าเออเราก็ ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นพอแบบไม่ได้หวังว่าเอ้ยคราวนี้เราต้องเข้า8คนหรอกแต่ว่าอยากมาลองอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะแล้วก็บังเอิญว่าคราวนี้โชคดีครับผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ
อืม เออ คือ คือ7-8มันรู้สึกท้อแล้วถามนิดนึงว่าบูนมีอะไรที่เป็นจุดดึงดูดให้เราเฮ้ยต้องทำไม่ได้อันครั้งที่9เนี่ย
ก็ครอบครัวครับก็ครอบครัวจะให้กำลังใจตลอดครับ
ครอบครัว ใช่นะให้กำลังใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องได้เองแหละนะเดี๋ยวก็ตั้งใจนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แต่ก็เขาก็บอกว่าก็ไปเรียนร้องเพลงก็ร้องดีขึ้นนะอะไรเงี้ยก็ไปลองใหม่ดูไม่เห็นเสียหายเลยที่บ้านก็สนับสนุนครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยพอแล้วอะไรเงี้ยคือที่บ้านก็บอกว่าลูกอยากทำอะไรเอาเลยเต็มที่สนับสนุน
เออเออ เออ อ่ะฮะ เอา อ๋อ เอาเลยโอ้โหนะครับแล้วก็ความรู้สึกแรกที่ประกาศว่าเฮ้ยเข้ารอบแล้วนะแล้วก็เข้ารอบมาลึกๆเรื่อยๆเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ตอนที่ประกาศว่าได้8คนนี่ก็จะเห็นได้ตามภาพครับว่าผม ร้องไห้ทันทีเลยครับน้ำตาไหลออกมาเพราะว่ามันแบบ
ร้องไห้ทันทีเลย
มันตกใจอะครับ
อืม
ไม่คิดว่าจะได้แล้วก็แบบประกาศเป็นคนแรกด้วยก็แบบ คือมันเออไปเลยครับตอนนั้น <laughs> งงๆเลย
คิดว่าเราสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการได้เป็นหนึ่งใน8คนครั้งนี้
ครับก็เป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยครับก็เป็นก้าวแรกสู่วงการนะฮะก็
อืม ครับโอเค
ดีใจที่ได้โอกาสนี้มาครับ
พูดถึงซิงเกิลเลยของบูนนะครับ
ครับผมเพลงของผมชื่อว่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมครับเป็นเพลงป๊อปครับ
เป็นเพลงแนวป๊อป
ปะมีเดียมฮะ
อ่ะฟังแบบ easy listening สบายๆใช่ใช่ใช่ภาพที่ดีกว่าเดิมถามถึงความรู้สึกเกี่ยวกับตั้งแต่ได้เพลงนี้มาหรือว่าการทำงานนี่ยากง่ายประมาณไหนบ้าง
ครับเหมาะกับหน้าฝนตอนนี้เลยครับ ครับผมก็ พี่ปอนธนาลวสุดเป็นโปรดิวเซอร์ของผมเองครับ
อ่าฮะ
ฮะก็พี่เขาก็ให้คำแนะนำเวลาอยู่ในห้องอัดอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
สอนเราว่าเราควรจะตีความยังไงแล้วก็พยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเวลาร้องอะครับ
อืมทำเพลงนี้ออกมานี่ยากที่สุดคืออะไรของโจทย์ครับ
ก็น่าจะเป็นการตีความอะครับ
อืม
ก็เนื้อหาเพลงนี้ก็จะประมาณว่าเป็นคนที่เงาๆครับแต่ว่าวันหนึ่งมีคนก้าวเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตเราแล้วก็
อ่ะ
แบบทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆมีความสุขมากๆจากคนที่แบบเหงาไปวันๆนะครับ
อืมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลง
ขอบคุณที่เธอเข้ามาเติมเต็มชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือเน้นๆออกว่าขอบคุณคนคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับจริงๆก็ตีความได้หลายแบบก็เวลาร้องเพลงตามงานก็ถ้ามีแฟนคลับมาก็จะร้องให้เขาครับ
อ่ะ ใช่ โอเคนะครับอ่ะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวคุยกับอีกหนึ่งหนุ่มคนสุดท้ายอ่ะฮัลโหลฮัลโหลครับคริส
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ที่ผมต้องคุยภาษาอังกฤษกับคริสไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับคุยไทยได้
ไม่เป็นไรนะฮะต้องบอกว่าประทับใจเมืองไทยตรงไหนมากที่สุดถามคำถามแรกเลย
อืม
ออกมาดูนะ
ประทับใจจริงๆประทับใจทุกอย่างที่เป็นไทยเลยครับ
เป็นไทยเลยนะฮะแล้วไปยังไงมายังไงคริสถึงเลือกที่จะเข้ามาประกวดเดอะสตาร์9
คือผมเคยดูรายการนี้ตอนเด็กครับ
ตอนเด็ก
ครับคือไม่ได้ดูแบบทั้งรายการแต่ก็เคยเห็นแบบบางทีเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีครับแต่เวลาดูก็จะเปิดไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยดูทีวี สักรายการหนึ่ง
ครับ
แล้วเราไปสะดุดตรงไหนเฮ้ย อยากจะไปประกวดบ้าง
ก็พอ คืออยากไปด้านนี้อยากไปด้านวงการบันเทิง
อืม แล้วคิดเป็นคนว่าเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับปกติเนี่ย
ลูกครึ่งอังกฤษนิวซีแลนด์ครับ
เป็นลูก โออังกฤษนิวซีแลนด์ผมแปลกใจมากพูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆเลย <laughs> คืออยู่เมืองไทยมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ได้ข่าวมาว่าเพลงที่เป็นแนวถนัดของเพลงตั้งแต่เริ่มร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอร้องหมอลำเหรอครับคริส
ใช่ครับก็
โอ้โห
แม่มีแม่เลี้ยงเป็นหมอลำ
ไม่อ๋อนะครับแล้วต้องบอกว่าจุดประกายเลยให้เรามาประกวดเนี่ยมีใครเป็นคนผลักดันหรือเปล่า
จริงๆก็ตัดสินใจเองครับ
ตัดสินใจเอง
มีพ่อและแม่เลี้ยงสนับสนุนครับ
อ่า โอ้โหดีมากเลยแล้วก็ต้องบอกว่ามาถึงณจุดนี้จากที่ต้องบอกว่าผ่านเข้ารอบมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก คือ ถึงจะไม่ได้อยู่ในวิกที่ลึกมากแต่ก็รู้สึกดีใจครับเพราะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะติด8คนเลยครับ
อืม
คือด้วยความที่ยังไม่ได้โอนสัญชาติเป็นไทยก็ไม่คิดว่าเขาจะให้
เออ
เข้ารายการเนี้ยครับ
อ๋อใช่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 อันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้รับโอกาสดีๆใช่ป่ะ
ครับ
ใช่นะครับแล้ว
ด้วยความที่พูดไทยชัดร้องเพลงไทยได้อะไรอย่างนี้
เออใช่ครับถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วถามคริสต่อเลยความรู้สึกตั้งแต่เข้ารอบ8คนมาได้เนี่ยความรู้สึกแรกเลยเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ สำเร็จได้สำเร็จขั้นหนึ่งแล้วอะครับ
มาไกลเกินฝันเลยใช่ไหม
ครับแน่นอนว่านี่มันยังไม่คือยังไม่ได้คิดจะหยุดแค่นี้
โอ้ อ่า
แต่มันก็เป็นก้าวหนึ่งแล้วอะ
ก้าวหนึ่งแล้วนะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดของตัวเองออกมาชื่อซิงเกิลว่า
เพลงเนียนครับ
เนียนนะฮะปกติเป็นคนเนียนไหมครับคริส
แล้วแต่จังหวะครับ
<laughs> แล้วแต่จังหวะนะ ซิงเกิลแรกกับแนวแนวสบายสบายถามการทำงานเลยครับยากง่ายแล้วก็ความรู้สึกตั้งแต่ได้เพลงนี้มาเป็นยังไงบ้าง
แต่ครับ ใช่ครับ การทำงานกับเพลงนี้นะครับก็ใช้เวลาในการอัดประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งครับก็ไม่ยากมากครับ
โอ้โห ไม่ยากมาก
ส่วนชอบเพลงนี้ไหมก็ค่อนข้างชอบครับเพราะมันเป็นสไตล์ที่ชอบสไตล์หนึ่งครับ
เออออกแนวแบบว่าเพลงออกแนว modern modern นิดนึงใช่ป่ะนะฮะก็มีซิงเกิลแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเนียนนั่นเองนะฮะอ่ะตอนนี้ผมพูดถึงเกี่ยวกับผลงานของคริสก่อนเลยต่อไปข้างหน้าเรายังมองซิงเกิลต่อๆไปหรือว่าเราอยากจะทำงานด้านไหนเกี่ยวกับวงการบันเทิงไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสเลยครับแต่
อ๋อเอาแล้วแต่ได้รับโอกาสมา
ชอบอะไร อืม
โอเคนะครับไปดูคำถามจากแฟนคลับนิดนึงเขาบอกว่า
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นเคยไงนะเขาอยากให้ทักทายเป็นภาษาอีสานนะคริส
อ๋อ ก็ได้ครับก็สวัสดีทุก
<laughs>
สวัสดีทุกๆคนครับก็ ผมเป็นคนสารคามเด้อก็ในอยู่ภาคอีสานมาแต่น้อยครับ
โอ้โห
ขอบคุณหลายๆที่ฝากไอทีค่อยแบบติดตามพวกเขาค่อยฟังเพลงพวกเขาอย่างจังซี่ก็อยากให้ซื้ออัลบั้มของพวกเขานำเด้อ
<laughs> อืม อ๋อโอเคแปลหน่อยแปลหน่อยไหมไม่ต้องแปลหรอกผมว่านั้นหลายคนน่าจะฟังแล้วเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเนี่ยขอเป็นคำถามจากทางบ้านบ้างนะมีถามบูนมา
ครับ
เขาถามบูนว่าบูนชอบ ทานผลไม้อะไรเป็นพิเศษมากที่สุดแฟนคลับกองทัพ ลิงเขียว
ชอบทาน หลายอย่างครับจริงๆผมชอบผลไม้ทุกอย่างเลย
ชอบผลไม้ทุกอย่าง
องุ่นอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็ มังคุดอะไรเงี้ยฮะ
เอาเผื่อไปเจอแฟนคลับคนใดคนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปฝากอยากทานอะไรจริงๆถ้าใครจะไปฝาก
อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับผม
แล้วแต่เลยทานได้หมดเลย
ชอบอะไรผมก็ชอบอันนั้นแหละครับ
อยากให้พี่บูลทักทายแฟนๆทุกคน ยังไงดีเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้พี่บูลทักทายทุกๆคนก็บอกอยากให้บูลทักทายทุกคนแบบว่า แบบน่ารักน่ารักนิดนึงในสไตล์ของบูล
ครับผมก็สวัสดีชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับก็
มี
ตอนนี้ผมก็มีเพลงแรกในชีวิตของผมออกมาแล้วนะครับก็อยากจะให้ช่วยกันขอเข้ามานะครับ
เออ
ก็ขอทั้งตัวผมเองแล้วก็ขอทั้งของเพื่อนๆอีก7 คนเลยนะฮะเอา
อ่าฮะ
ให้ติดชาร์ตกันเลยนะครับ
เอาให้ติดชาร์ตไปเลยนะครับโอ้โหอ่ะและก็สุดเอาไปที่ดิวนิดนึงก็บอกว่า
ครับผม
ถามดิวนิดนึงอาจจะ ไปพิจิตรเมื่อไหรอะไรประมาณนี้มีโครงการมีจะไปแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อ ยังไม่มีครับแต่ผมก็จะขอผู้ใหญ่ให้มีแล้วกันนะครับ
ทำไมถึงอยากไปทำไมล่ะคำถามเยอะมากนะก็บอกว่าอยากให้ถามพี่ดิวว่าจะไปพิจิตรเมื่อไหร่ถามมาเพียบเลยทำไมถึงเขาจะไปที่นี่อ่ะ
อ๋อ ครับผมถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะไปเหมือนกันนะครับอยากจะคือแบบว่าไปทำไป ร้องคอนเสิร์ตที่จังหวัดนั้นเหมือนกันครับ
เอออ่ะถามความฝันของแต่ละคนต่อไปเลยนะครับว่าทุกคนอยากมีผลงานด้านไหนบ้างสมมุติว่าถ้ามีโอกาสอ่ะถ้ามีโอกาสได้แบบว่าเฮ้ยเราอยากเสนอว่าเราอยากมีผลงานด้านไหนเอาดิวล่ะครับดิวดูอยากมีโอกาสด้านไหนครับ
ผมมีโอกาสผมก็อยากทำเล่นละครเวทีครับ
เล่นละครเวที
เพราะมันค่อนข้างยากครับ
โอ้โหอยากลองอะไรแบบท้าทายบูนล่ะครับบูน
เป็นอะไรที่ท้าทายด้วยครับ
ครับจริงๆผมก็อยากลองทำหลายๆอย่างครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ครับผม
อ่า
อยากทำหลายๆอย่างเลยฮะ
อย่าง <laughs> อย่างเช่น
ก็มีโอกาสได้ลองเดินแบบแล้วบ้างครับก็รู้สึกสนุกครับ
โอ้โห เป็นนายแบบมาแล้ว
แล้วก็มีเดินมีถ่ายแบบแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกสนุก อ๋อนะครับก็ได้อยู่อ่ะแล้วคริสล่ะครับ
ครับก็จริงๆก็อยากไปด้านซิทคอมครับเพราะผมก็เป็นคนค่อนข้างจะกวนๆหน่อยนึงครับ
อ๋อคืออยากเป็นละครด้านซิทคอมอะไรประมาณนี้
ทำครับ
อ๋อโอเคครับต้องบอกว่าวันนี้เราได้คำตอบเยอะแยะมากมายจากทั้ง3คนทั้งความประทับใจแล้วก็นู่นนี่นั่นแต่ที่ขาดไม่ได้ถ้ามา
ครับ
U Radio ทุกคนจะได้โชว์พลังเสียงแบบเต็มที่ให้แฟนๆได้รู้จักว่าซิงเกิลของแต่ละคนคือเพลงไหนนะ
ครับ
ครับ
เอาใครจะร้องก่อนกัน
เอาผมแล้วกันนะครับดิวครับ
อ่ะดิวจะร้องเพลง ไหนดีเพลงใหม่หรือว่าเพลงที่สองหรือว่าเพลงแรก
เอา เพลงเหนือเหตุผลแล้วกันครับผม
อ่ะเหนือเหตุผลนะฮะอ่ะพร้อมแล้วลุย
ให้ฉันรักเธอไปได้ไหม ให้บอกรักเธออีกได้ไหม เธอรักไม่สิ้นสุดฉันเธอหยุดต่อเมื่อวันนั้นตัวฉันไม่หายใจกี่เหตุผล ที่สองเราต่างกันไกล ก็แพ้เรื่องของจิตใจ ที่อย่างไรก็รักเธอ
โอ้โหเอาฝากซิงเกิลนี้แล้วก็ซิงเกิลที่อีกเพลงหนึ่งของ
ผม
ดิวก่อนเลย
ครับอีกเพลงนึงครับ
ฝากผลงานนิดนึงแล้วก็ใครอยากได้ผลงานก็อยากติดตามอะไรให้ฝากเต็มที่เลยครับ
อ๋องั้นก็ฝากผลงานทั้งสองเพลงของผมเลยแล้วกันครับ
ได้ครับอยากจะติดตามดาวน์โหลด
ก็ตั้งแต่เพลงแรกเลยแล้วกันนะเพลงเหตุผลนะครับผมก็มีรหัสดาวน์โหลด กดดอกจัน1235009นะครับหรือใครที่มีสมาร์ทโฟนก็โหลดทาง
ครับ
iTunes เลยแล้วกันนะครับ
แล้วก็ติดตามรายละเอียดข่าวสารของดิวส่วนตัวได้ที่ไหนบ้างครับ
ส่วน ครับ แล้วก็มีอัลบั้ม
ส่วนตัวเหรอครับ
อ่า
แล้วก็ ทาง Facebook ครับผมก็ ดิวเดอะสตาร์9ครับ
อ่าชื่อ
ก็ทาง IG ทาง Instagram ก็ดิวเมเยอร์ครับผม
ครับผมอ่ะคนต่อไปใครจะมาโชว์พลังเสียง
ครับบูนครับ
บูนนะฮะบูนพร้อมแล้วลุยเลย
ขอบคุณที่เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาพเดิมๆให้มันดูดีกว่าเดิมขึ้นมา แค่เธอกุมมือแค่สบในตา ที่เคยมืดมนก็กลับสดใส ขอบคุณที่เธอ ช่วยแต่งเติมความหมายดีๆให้รู้ว่าฉันมีค่าเท่าไหร่ ที่คำว่ารักที่บอกเธอไป อาจไม่เท่าที่รู้สึกวันนี้ แต่ฉันก็จะบอก
โอเคโอ้โหอ่ะบูนฝากซิงเกิลหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผมเพลงของผมชื่อว่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1235009เหมือนกันครับ
ครับผมโอเคอ่ะอีกหนึ่งคนสุดท้ายแล้ว
ครับ
คริสเลย
โอเค ไม่ว่าเธอจะรักหรือเปล่าขอรักไม่เปลี่ยน แค่ได้แค่เธอไปเนียนๆก็สุขใจ ไม่หวังให้เธอรักฉันตอบแค่ขอรักเธอไป เป็นอะไรก็ได้เพียงแต่มีเธอใกล้ๆกันอยู่อย่างนี้ หัวใจไม่มีเงื่อนไขเลย
อ่า
ครับ
โอเควันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทั้งสามคนเสียงร้องแบบสดๆแล้วก็เดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะขอบคุณแฟนคลับชาวหาดใหญ่ตั้งแต่ติดตามมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงณตอนนี้ครับแล้วก็ฝากผลงานกับชาวหาดใหญ่ด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะ
ครับก็อยากจะขอบคุณชาวหาดใหญ่ทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนเราและคอยติดตามนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากดาวน์โหลดหรือ อุดหนุนอัลบั้มของพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับอัลบั้ม The Star 9ก็วางแผงแล้วนะฮะ แล้วก็มี
อ่ะฮะ
DVD คาราโอเกะครับ วางแผงวันนี้เลยครับ
ได้เลย
ครับก็ไปจับจองกันได้นะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารของเราได้ที่
ครับ
facebook.com/exactmusic นะฮะ
ครับ
หรือว่าพวก MV ก็ติดตามได้ที่ youtube.com/exactchannel ครับ
ได้เลย
ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ไปเจอกับชาวหาดใหญ่นะฮะ ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ ยังไงก็เจอกันนะครับ
เดือนหน้า ได้เลยวันนี้ขอบคุณทั้งสามหนุ่มนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ